พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน คือพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมผลงานของช่างสถาบันสิริกิติ์ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงคัดเลือกครอบครัวที่ประสบปัญหาเดือดร้อนยากจน ให้มาฝึกเรียนงานฝีมือ โดยตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงช่วยให้มีงานหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว และยังเป็นการอนุรักษ์งานศิลปะไทยโบราณไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ผลงานประณีตศิลป์อันทรงคุณค่าที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ได้อนุรักษ์วิธีการทำแบบโบราณที่เกือบจะสูญหาย โดยพัฒนาองค์ความรู้จากงานศิลปะพื้นฐาน เป็นงานศิลปะชั้นสูง รวมทั้งประยุกต์งานศิลปะขึ้นใหม่ ดังเช่น งานตกแต่งปีกแมลงทับ ที่คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นเป็นศิลปะในสมัยรัชกาลที่เก้า สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ